โอเคนะตอนนี้เรามาอยู่กันในด่านวอร์ดวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชากันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมี add-on แดงมาด้วยนะครับผมก็คือเป็น add-on ที่ เวลาเรายิง เรายิง skill ไปที่เซอร์นะครับผมตอนที่เซอร์ยังไม่เจ็บนะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเลยนะครับคือโคตรโกงนะแบบ คือมันทำให้เจ็บได้แบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องเข้าไปตีถึงตัวนะครับโอเคคนปั่นวะ เอาหายไปไหนวะ นั่นไง นี่สวยเจ็บเลยมั้ยทุกคนเห็นปะ คือเจ็บเลยอ่ะแบบโหโคตรไกลนะ นี่ล็อกไปก่อนเพื่อน มาผมฝึกมาแล้วนะตอนนี้ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนนี่เจ็บสองคนเลยฮะเฮ้ย เดี๋ยวเราว่าไปก่อนนะเราต้องกระจายความเจ็บปวดนะ ยังไงน้อง นี่เอาเป็นหนึ่งมังกร โอเค เนี่ยแบบ add-on แดงมันมันดีมากนะแบบมันทำให้เซอร์แบบเจ็บแบบง่ายๆเลยอะ เอ้า สวย <laughs> คือถ้าแต่ว่าถ้าเซอร์แบบเจ็บอยู่แล้วนะครับผมมันจะกลายเป็นโซ่ล็อกปกตินะมันจะแบบ ไม่ทำให้ล้มได้นะครับผมมันทำให้ล้มไม่ได้นะครับประมาณ <laughs> ไม่ทำให้ล้มได้เฉย นั่งฮิวไปก่อนนะ นั่งฮิวไปก่อน เอ้ยไม่ทัน โอ้โห เลี้ยวเฉยเลย โอเค เดี๋ยวถ้ามีใครช่วยก็ปล่อยนะผมจะไล่ลุมบินต่อนะ เฮ้ยเสร็จไปหนึ่งเครื่องฮัลโหล อุ้ยกี่คนวะน่ะ นี่สวย เดวิดคิงเดี๋ยว ปึ๊บ นี่ประมาทนะ นี่สวยสเต็ปสองเฉยเลย โอเคเราไปแขวนก่อนเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเฟสสองนะ <laughs> ไม่มีใครช่วยจริงเหรอ โอเคครับจับแขวนไปก่อนนะ เฮ้ยโดนว่ะ โอเค คนช่วยน่าจะอยู่ในแมปนี้แหละเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะ เขาเลยไม่ยอมไปช่วยเพื่อนไง อ่ะเรียบร้อย จับแขวนเลยแล้วกันนะ เฮ้เขามีแทงหลังนะ นี่ล็อกไปก่อน โดนไปก่อนนะเพื่อน โหดูดิโซ่ยิงปัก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 เลยอะ นี่โดนสวย นี่สวย เอ๋ เราหมดเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับโอ้ add-on แดงโคตรโหดนะทุกคน หามาเล่นกันได้นะครับ แบบถ้ายิงแม่นๆนะคือแบบเจ็บง่ายๆเลยนะแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคก็ทืบหลุดเลยแล้วกันนะ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันในด่านตรอกแหลมขิ้นนะฮะ นี่ add-on แดงนะครับผม โอเค เราไปหาคนฝั่งนี้กันก่อนนะฮะ เอ้าเจอของดีว่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะโอเคไม่มีคน สวยเก็บเลยแล้วกันนะ นี่เห็นหมดเลยครับออร่านะเห็นทั้งสี่คนเลยนะ คือถ้าเราเก็บรูบิกได้ก่อนเราจะโชคดีนะครับตรงที่มันจะล็อกคนมาด้วย เรียบร้อยออนแดงนะ นั่งชิวนะ เอ้าสองคนเลยเหรอ ตามไปก่อนนะ นี่เราต้องกระจายความเจ็บปวดไปก่อนนะฮะ อุ้ยไม่โดน มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอเค หลอกไปหนึ่งจังหวะนะฮะหลอกไฟมาก่อน นี่หลงด้วย นี่สวย เรียบร้อย โอ้ย ก็จับแขวนไปเลยละกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องวาร์ปนะ add-on เขียวเหมือนจะทำให้ เก็บทำให้แก้รูบิกยากขึ้นนะ โอ้ยเฮ้ยโดนว่ะช็อตนี้โคตรสวยเลย อะไรวะ อุ้ยไม่โดน นี่ก็นั่งปั่นชิวเลย นี่ ตามเลยแล้วกันนะ เอ๊ะ อุ้ยไม่โดน ดักหลังบ้านนะ เอาขึ้นชั้นสอง ลุงเหรอ นี่ โหคือมันแบบ คือมันเก็บมันง่ายมากเลยครับผม add-on ในอันนี้นะแบบโคตรดีอะ ยังไงลุงโอ้ย ลุงไม่โดดอ่ะ <laughs> ลุงไม่โดดอ่ะลุง ไม่มีตายยากก็โดนไปก่อนนะ เอ๊ะ มาขอธรรมดาก็ได้ครับตอนนี้ ผมต้องไปพังเครื่องก่อนนะไม่ให้ปั่นนะ เอ้า <laughs> เครื่องรถเสร็จพอดีเลยคราวนี้เลยล็อกนะ โอ้หลบมุมว่ะหลบมุมว่ะ คือเขาฮิวกันปุ๊บแต่ว่าถ้าเรายิงไปโดนนะไกลแค่ไหนมันมันก็มีโอกาสโดนนะครับ ถ้าอยู่ในระยะที่ เนี่ยเห็นปะโอ้โหเจ็บโคตรง่ายอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเดินไปตีอ่ะโอ้โห แล้วเหลือแค่ตีทีเดียวอ่ะก็ไม่ยากแล้วอ่ะ เอาเรื่องนะ นี่เก็บรูบิกเหรอ โดนไปก่อนนะ เนี่ยฮะเวลาเราเก็บรูบิกได้นะครับไม่ว่าจะเก็บเองหรือว่าเก็บจากคนที่ล้มนะ เจอทุกคนก็จะติด โซ่แบบนี้นะครับผมก็ทำให้เล่นลำบากนะมันจะมีโซ่มากวนตลอดเวลาเลยฮะ เขายังปั่นได้เครื่องเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันบ้าง คือเขาต้อง regroup นะเอ้ยเดี๋ยววะ เอ้ไปโน่นละ เดี๋ยวเราไปดักเขาก่อนนะครับ เขาจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ เราพาไปดักเสาด้วยน่าจะกลับไปช่วย ไหนวะ เอ้ย นี่ไง น่าช่วยนะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะ ติดโซ่นะ นี่ล็อกไว้ก่อนนะ นี่สวย โดนไปก่อนเพื่อน จะหาลุงบินต่อเอ้ยลุงบินป่าวะจำไม่ได้ น่าจะลุงบินนะ อ๋อโอเคเขาแกะโทเทมไม่รู้สึกตัวของตัวเองไปแล้วนะ อยู่ไหนเอ่ย เจอละ ไปดักหน้าปากซอยก่อน ปุ๊บ นี่โดนด้วย เอาวะ พอเริ่มใช้เป็นก็เริ่มสนุกนะตอนนี้ ยังไงลุง นี่สวย เอ๊จับแขวนไว้ก่อนฮะ โอเคอยู่ที่เดิม คือแอดออนนี้แบบผมบอกเลยว่าแบบมัน มันทำให้เจ็บได้ง่ายมากครับแบบไกลๆก็เจ็บได้นะ เอาเรื่องนะ เอ โอเคครับเรามาอยู่ในด่านตอกแลมคินกันอีกแล้วนะฮะ มาเกิดกลางแมปเลยว่ะเดี๋ยวเราไปดูคนฝั่ง ล่างกันก่อนนะเดี๋ยวเช็คข้างนี้ก่อน รูบิกไม่อยู่ตรงนี้นะ ไม่มีคนด้วย อ่า ฮึบ โอ้โห ไม่โดนเนาะ ไม่วนด้วยนะเฮ้ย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  เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย คุยปั่นชิวเลย โอ้ยอะไรเนี่ยยิง คนละเถอะ นี่ อุ้ย ผมกระจายความเจ็บปวดก่อนนะตอนนี้ กระจายความเจ็บปวดไปก่อนนะ เอ้า โอ้โหไม่โดน โอ้โห โดนยับยับเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปดักหน้าปากซอยก่อน อ่ะเรียบร้อยเจ็บไปก่อนนะเพื่อน คิดไม่ถึงใช่ไหม แต่เราคิดถึงนะ นี่เอาไปหนึ่งหมังก่อน เห็นบ้านทุกคน นี่เห็นบ้านทุกคนเห็นความเก่งของมันยังฮะ นี่แขวนตะขอขาวไปด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับไปเช็คเครื่องเอ่อขวาบนก่อนนะครับ อยู่สองว่ะ นั่งเนียน นี่เอ้าตะลุไม้เฉย <laughs> ตะลุไม้นะตะลุไม้นะ หยิบไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่โดน ยังไงสาวน้อย โอ้ย โอ้ขยันง้างยังวะ เอาไปก่อนเพื่อน โอ้โหไม่ทัน <laughs> ทุกคนเห็นป่ะเนี่ยเวลาที่แบบเราพลาดเงี้ยเราจะยิงต่อไปได้นะครับแบบเขาฉีกไปแล้วเราก็ยังทำให้เขาเจ็บได้นะ อ้าวมีคนปั่นนี่หว่าเดี๋ยวนะ ไม่มีคนมาแกะรูนด้วย เอ้ยไม่ใช่รูนดิแกะตัวเต็มไฟ ยังไม่รู้สึกตัวอีกเหรอ ยังไม่รู้สึกตัวอีกเหรอ <laughs> เป็นมุมอับนะทุกคนและอย่างคือเขาไม่ได้ยินเสียงหัวเขาไม่ยินเสียงหัวใจผมนะฮะเขายังไม่แกะโทเทมไฟนะ จับแขวนติดหัวหมูต่อฮะแบบนี้ เฮ้ยเนียนเกินเนียนเกิน โอ้โหไม่โดน ยังไงเพื่อน ยังไงล่ะเพื่อน นี่เอาความเจ็บปวดไปก่อนนะ อุ้ยหลบมุม ของจริงเกินของจริงเกิน ของจริงเกินนะเพื่อน ไปไหน โอ้ยไม่โดนโอ้โหเลี้ยวไปไหนวะหน้า นี่ก็หิวไปพักเลย เอาน้องเฟิงหมิน เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บไปก่อนนะ เอ้า คิมุระไปไหนแล้ว เฮ้ยว้าไปเลยแล้วกันนะ ใครก็ได้นะใครก็ได้นะตอนนี้ นี่พับไปเลย ไม่ได้วะ นี่เอาไปหนึ่งมังกรเอ้า <laughs> พับผิดฝั่งนะเขายังไม่รู้ตัวนะเนี่ย นี่โดนอีกแล้ว ผมเอาไปยกก่อนดีกว่านะจะถ่วงเวลาเข้าไปก่อน เพราะว่ามันมีไม้ข้ามอ่ะน่าจะเสียเวลา โอเค ตายนะฮะ เฮ้ยเจรูบิก สวย หนึ่งสอง น่าจะอยู่ที่เดียวกันสองคนอ่ะอันนี้น่าจะอยู่คนเดียว ลงไปละ เก็บไปก่อนนะเพื่อน อ่ะไหนล่ะ โอ้โหไม่โดน นี่สวย โอ้โห โอเคโอเคเขาเขาเขายั่วผมเล่นนะ <laughs> เขาแกะยั่วผมเล่นนะ ทันนะผมมี add-on นะ ช้าอีกสี่วินะ warp ไปเลยละกันนะ You open the box and I came ว่ะเพื่อน โทษทีนะ อ้าวเดี๋ยว เมื่อกี้อยู่ชั้นไหนวะ อ๋อเขาอยู่ข้างบนนี่หว่า เออผมก็ลืมนะ ขึ้นไปก่อนเพื่อน ฉันไม่ได้ยินเสียงกระโดดลงมานี่หว่า ฮันแน่ นี่หน้าต่างก็ไม่รอดนะ เจ็บไว้ก่อนนะ ฟึบ นี่โดนอีกแล้วเพื่อน ไม่ทันว่ะ เอ้าไม่ทัน เดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะ ไม่มีตายยากก็เรียบร้อย เอ ไม่มีคนนะ เครื่องมันเท่าเดิม แต่ไปเช็คเครื่องนี้ก่อน หุ้ย ได้เยอะอยู่นะ อยู่คนนี้กันหรือเปล่า นั่นไง โอ้โห ไม่โดน ไอ้ยะ ไอ้ยะ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะเพื่อน นี่ สวยๆไปก่อนนะ ตายยากเปล่า ไม่มีตายยากก็เรียบร้อย ก็จับแขวนไปก่อนละกันนะ ถอย อยู่ชั้นสองวะ โอเคมันเขาจะ อ้อมมาข้างนอกแล้วปะ นี่นั่งเนียนนั่งเนียน นี่ไปไหนไม่รอดแล้วนะ <laughs> โดนล็อกทุกทิศทางนะ เอ๊ะอีกสักรอบไป นี่โดนอีกแล้ว <laughs> โดนทุกดอกนะฮัลโหล นี่โดนอีกดอก <laughs> พามาหารูบิกซะด้วย เอ๊ะสองคนนั้นนะ อยู่คนละที่นะครับแสดงว่าเขายังไม่หิวนะ เรียบร้อยติดโซ่ไปก่อนนะเพื่อน นี่เจ็บนะโหลเจ็บนะ ยังไงยังไง นี่เจ็ดสิบสอง อ้าวตาย ไม่มีคนมาช่วยดิงั้นอะ เอคนสุดท้ายยังไงก็ต้องแกะกับยังไงเขาก็ต้องแกะนะรูบิกอะ ไม่งั้นผมก็จะสังเกตไอ้ฟ้าฟ้าบนหัวเขาได้นะ ไหนวะ อ่ะเรียบร้อย ไม่ได้วะมันทะลุไปชั้นล่างไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ลุกสองคน เฮ้ย เขามาแตะเฉยๆนะเมื่อกี้ไม่ลุกนะเขามาแตะ นี่โดน <laughs> เหมือนจะไม่โดนนะเมื่อกี้โดนอีกแล้ว เฮ้ยโหหายเจ็บว่ะ ไม่ฮิวไวมากนะ ยังไงเพื่อน หายเจ็บก็ โอ้โหไม่ได้ว่ะ หายเจ็บเหรอหายเจ็บเหรอฮิวไวเหรอ ไงเพื่อนนี่ นี่เชิงหนาเชิงหนา หายเจ็บก็เจ็บใหม่ได้นะเพื่อน ทำเป็นเชิงนงเชิงหนาวะทำเป็นหลบมุมนะ นี่ไม่ต้องไปไหนเพื่อน โอ้ นี่โอ้โหแล้วมันก็โดดทันอยู่ดีว่ะ เสียเวลาจัง <laughs> โอ้โหไม่โดน เฮ้ยผมโดนจุกอะทุกคน ดีนะที่เครื่องมันเหลือเยอะ โอเคมีคนอยู่ข้างบนหนึ่งคนนะเดี๋ยวเราเอาคนนี้ก่อน ลากนั้นจัดจัด โดนไป นี่จุกเหรอ จุกเกินจุกเกิน โอเคเราไปไล่คนนะฮะ เพราะว่าปั่นเครื่องทิ้งไว้ด้วยเนาะ เฮ้ย ไปตอนไหนวะ โอ้โหลุกหมดแหละ เหนื่อยว่ะเกมนี้เหนื่อยว่ะ โอ้โหปล่อยไม่ได้ โอ้โห พลาดพลาดพลาด โดนไปก่อน มาไงเพื่อน มาไงเพื่อน โอ้ปั่นต่อปะนะ เฮ้ยของจริงเกิน ไม่หรอ ออกขวานะ อ๋อมีกัดไม้ นี่ ตะขอขาวไปเลยนะครับผม โอเค โอ้เอาซะเหนื่อยเลยครับเกมนี้